ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เดินตกปลาช่อนข้างทางหน้าบ้านอีกแล้วนะครับ ก็หมายก็หมายเดิมๆนะท่านผู้ชมนะ ก็หมายเดียวกับ ก่อนหน้านี้อีกคลิปสองคลิปจำไม่ได้นะครับ ที่ผมเคยเดินมาตกอ่ะ ที่ลงคลิปไปนะครับ มันก็พอมีตัวกัดอยู่นะครับ แต่ไซส์ไม่ใหญ่นะ ประมาณสัก ไซส์ด้ำแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็กำลังดีครับกำลังใส่เกลือนะครับ หาปลาใส่เกลือพอดี ก็มาลุ้นกันครับว่าคลิปนี้จะได้สักกี่ตัวนะครับ แต่ได้มันได้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันมีตัวกัดดีอยู่นะ ไปครับผม รับชมวิดีโอกันนะครับ ว่าจะหมานไม่หมานคลิปนี้
เอาเรื่องนะท่านผู้ชม นะครับ เรียบร้อยนะครับนู้นนู่นมันก็ตรงนู้น จะเห็นบ้างไม่รู้นะ กับเหยื่อนะครับ ลูกอม นะครับ ไซส์กับเหมือนลูกอมปลาช่อนเลยนะครับ ไซส์เล็กๆนะครับ โอเคครับผม สวยงามนะครับ โดน โดน โอ้โหกัดกระโดดเลยผู้ชม อย่างสวย อึ๊บ นี่ช็อตกระโดดกัดสวยๆเลยนะครับ นี่กัดไซส์สวยนะ นะครับ สวยอยู่นะครับ นี่กับปลาเหยื่อปลาช่อนลูกอมนะครับ เหยื่อกลมๆ ตัวน้อยๆนะครับปลาช่อนไซส์อย่างนี้ ชอบนะครับนี่ ทำมานานแล้วครับนานๆจะออกได้ใช้นะตกแต่กระสูบนะครับช่วงนี้ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว คุณผู้ชมข้ามฝั่งแล้วนะ ไม่ไหวฝั่งนู้นไม่เผาไฟกัน เย่เย่เย่ โดนไป โดนไปชม กัดเบาๆนะ กัดเบาๆ โอ้โห ตัวผู้ชม ตัวนี้มันสักขีดสองขีดนะครับ กับเหยื่อเดิมนะลูกอมปลาช่อนนะครับ นี่ ตัวเล็กๆนะครับ ปลาช่อนไซส์ปลาเกินนี่ชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวรุ่นนี้ทำไว้นานแล้วครับแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับไม่มีโอกาสนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ใช้นะครับ ก็โอเคครับส่วนใหญ่ตกปลากระสูบนะวันนี้มีโอกาสก็ได้เอาเหยื่อมา test นะครับ โอเคเดี๋ยว ครับปลาช่อนนะ โอ้โหผู้ชมเอ้ยส่งไม่ทัน <laughs> กันข้างหน้าเลย กัดเป็นเหรอ ฮะ กัดเป็นเหรอ นี่ครับผู้ชม เลือจนได้นะ กัดเป็นนะครับแต่ตัวนี้ action แรงไม่กัดนะต้องค่อยเคาะเบาๆนะครับ ถึงจะกัดโดนนะครับ action แรงไม่กัดนะครับต้องค่อยๆเคาะเบาๆนะ หรือต้องนาน spinning เดี๋ยวว่าจะไปเปลี่ยนแล้วไม่ใช้แล้วโอ้ไม่ได้เรื่องครับหงุดหงิดนะครับ ตีฟูตีฟูทำเป็นลอกเบสไปได้ <laughs> ไปครับได้ตัวอยู่ กับยาลูกอมนะครับ สีเขียว อ่ะท่านผู้ชมก็ กลับไปเปลี่ยนเป็นรอกเบสมานะครับรอก spinning ไม่ไหวนะครับ ขี้เกียจแกะนะครับ แกะยากด้วย spinning อ่ะใครว่า ตีไม่ฟูฟูนะครับ spinning แถมแกะยากด้วย ไม่ไหวครับเสียเวลาครับ เอาเบสมาดีกว่านะครับ แกะง่ายกว่า แล้วก็เปลี่ยนสีเหยื่อมาด้วยเลย นี่สีส้ม นะมาสองสีด้วยสีเขียวด้วยสีส้มด้วย ไม่มีตัวเลย ชมมีตัวนะเมื่อกี้เนี่ยแต่แม่มันติดตะลิ่งมากเกินไปนะ มีตัวเมื่อกี้มีตัว ย้ำอีกทีนะให้ลงออกจากตะลิ่งอีกสักคืบสองคืบนะโดนแน่ๆ เห็นไหม ครับ สีส้มนะครับ นี่นะบอกแล้วว่ามีตัวขยับอยู่นะครับ เห็นไหมครับเอาจนได้นะครับ ลมมันแรงนะครับตอนเย็นๆเนี่ย อ่ะ สีส้มโอเค ใช่ได้ เก็บปลานะครับ โดนมาชม โดนมาชม นี่ครับ สวยๆนะครับ กับเหยื่อลูกอมนะครับ นี่อมปลาช่อนนะครับ นี่ โอเคนะครับตัวสวยเลยตอนนี้ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวตามตัวต่อไป ถ้ามีนะ เรียบร้อยท่านผู้ชม ก่อนจะมืดนะครับ นี่ กับเหยื่อลูกอมนะครับ ก่อนจะมืดนี่ฮะ มิดคอเลยนะตัวนี้ กัดอย่างนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับ นี่ เต็มปากเต็มคำนะฮะสีส้ม กับปลาช่อน ไซส์กำลังดี อ่ะโอเคก่อนจะมืด